แน่นอน
ใส่
อันนี้สุกครับผม
ให้มันบาดมือเร็วๆเลย
โอ้หอมขนาดออกไม่ตองขนาดพี่น้อง
ใส่ตะเกียซื้อ
สุดใส่เน้ม
มันมักยังหลายบาทใส่เกลือสิ
ใส่เกลือซื้อ
โอ้แต่ตำใส่หมวกมันเสียบเลยไอ้ แต่วันนี้ย่างกินไม่ซื้อครับพี่น้อง พอคั่วเมื่อยเลย
วันหลังวันหลัง
คนขยันอยู่ที่ไหนก็ลำบากครับ
เอ้ยแม่ว่า
แมนแมนอยู่ดอกเออแมนขยันกันลำบาก
คน ขี้เกียจอยู่ที่ไหนก็สบาย
คนเฮ็ดบ่บ่ได้เฮ็ดเฮ็ดไปก็บ่ได้บ่เมื่อย
อุ้ยย่างไก่ยังงามเลยผุดโอ้พี่น้องเบิ่งครับ สีเหลืองงามขนาดครับ ไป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 จวดตรงกันครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง พอดีเสยเอกโทรมาครับพี่น้องเพิ่นลงกำปลาครับมื้อนี้ กระลุงครับไก่ไส้ เพิ่นกำลังจัดเมนูครับผมกำลังจะตามเพิ่นออกไปครับไปว่าทันเพิ่นยำเพิ่นลงครับผม ไปตามเหมือนกันครับน้องว่าเพิ่นจะเฮ็ดเมนูหยังแน่ครับอาหารบ้านๆเฮาแหล้วครับผมเดินทางมาสิบห้าโลพี่น้องประมาณยี่สิบนาทีก็ฮอด นะครับพี่น้องฮอดแล้วครับผม หมานบ่ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ของยอเมาเรา
กำลังจมอยู่นี่ว่าคนเก็บบักทั่วสิไปสร้างคนเส้นป้าบักทั่วนั่นน่ะ ข้างเขา
สวัสดีครับ
ครับผม
ก้อยบ่นี่
ก้อย
ก้อยปลาพี่น้องมาบ่ทันเพิ่น <laughs> ตื่นสาย ปลาไข่บ่
กำลังกำลัง
โอ้ปลาปลายังเอิ้น
สปีป่าปลาขาว
บ่ลุง
คนกินอยู่ เลยได้กระมังก็ยังเหลือ
ไปไฟเบิ่งในกระมัง โอ้บ้านสวนบรรยากาศดีแฮง ปลาก้อยปลาขาว
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายมีบิดามารดา
พี่น้องมาจวดน้องกันครับ แล้วพี่น้อง เอาไม้ไผ่มาเห็ดมกปลาครับ ธรรมชาติบ้านเฮา บรรยากาศดีดีคือฝนจะตกพี่น้องมัน ตัดไม้ไผ่ เครื่องไว้งัวแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว
เช็ดหีบ
โอ้เห็ดหีบบ่
เนี่ย
มกป่า อายมาแต่จะมง
มาแต่เที่ยง
ฝนตกแล้วพี่น้อง
คนเขาเบิ่งคนคนเขาเบิ่งมือมือ เขาเบิ่งวิวทั้งไปกิน
เป็นเห็ดหีบครับ มกยังไง
มกก้อยปลา
โอ้มกก้อย
สูตรเก่าละ
เอาหมู
ไอ้ยังต้มบ่นี่ ต้มปลาบ่
ต้มปลาท่านในต้ม
บ่ได้แต่ปลาใส่บ่ครับผม
หมูปัญหาว่าปัญหา
ฮะ
หมูปัญหาเอาวะฮะ เดี๋ยวอยู่จะหมด
มาเดี๋ยวอาทิตย์หนึ่งมั้งครับ
ครับไอ้ผมเอาไปตองมาล่นครับผมเวลาห่อมันจะบ่แตกครับ
บวชไว้แล้วบวชไป
มันมีลูกกิ้ง
เรียบร้อย
สุดยอดดี
นี่ครับเป็นก้อยมีก้อยดิบครับพี่น้อง อันนี้จะเอาไปไปมุกครับ มีคนพวกกินดิบก็มีครับพี่น้อง โอ้เนี่ยปลาฟูแห้ง
อืม
ตกแห้งแล้วนี่ฝนตกแล้วพี่น้องเลย
หามหามหาม
ฝนตก <laughs> ฝนไหลแล้ว
ผมต้องพี่น้อง
ในมุกบนน้อง
โต๊ะบาท
โอ้ย
เสียเขาอันนี้ไปที่หลังหมอปล่อยปลา
ฮะ
ไปไปพี่น้องใหญ่ก่อนใหญ่ก่อน
อ่าฮะ
โอ้มุกหัวใหญ่พี่น้องเลย มือสั่นให้ไอ้บ่ได้ถอนบ่
นั่นเลยหรอ
<laughs>
ไปได้กินลิ้นจี่ได้บ่หั่น
ฮะ
ลิ้นจี่เมื่อนครพนมได้บ่หั่น
ไปก็
ส่งให้เสียตามที่หลัง
ลิ้นจี่เมื่อนครพนมเด้ต้นลิ้นจี่
ใส่
อยู่หน้าบ้านเพิ่นกินไปแล้วหน่วยหนึงว่าหั่น
โอ้
บ่หั่นแล้วเจ้า
เด้อไปกินแล้ว
พลาดแล้วเจ้าของเพิ่นยังบ่ได้เลียเนาะ
เดี๋ยวจะขออยู่เลย
เราหนักสำรวจคักที่เลย
ภาษาคอนเทนต์ได้กินก่อน
ฮะ
<laughs> เอาพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นขอใส่หีบนี่ครับไปมกครับผม
เดี๋ยวเพิ่นฮอน เนี่ยไม่หักว่า
บอก
จักบาทได้เนาะเพิ่นสิไป
ครับพี่น้อง
ซิมเบิ้งคือเอกเสื้อเสื้อเสื้อลุ่งหน้า
แล้วแล้วครับผมเอาซิมเบิ่ง
ชิมนะครับเด้อนี่เด้อบ่ทันได้กินเด้
ใส่ใส่มือเลยนะครับอาหารบ้านเฮา
มึงเด้อครับเด้อ
โอ้ย
คำใหญ่คำใหญ่
บักพริกบักพริกเป็นไง
อืม
ก้อยใส่บดแดงเนาะสูตรไอ้ไส้คือเก่า ไปไปไปเก็บบักทั่วครับพี่น้องพาเก็บบักทั่วครับ
ปะปะปะ
ปลูกไว้ทั้งพูน สดๆจากสวนเลยครับพี่น้องเลย นี่ครับข้างมาทั่วลุง มะเขือเทศก็มีครับ มะเขือเทศกำลังบ้านสุก
เก็บบักถั่วเด้อครับเด้อบัด
เอาถั่วไปกินกระลาบปลาพี่น้อง สดๆเลยครับ ปลูกไว้ข้างทางนี้เนาะพอได้อยากก็มาเด็ดกินได้เลยไป นี่ครับพี่น้อง โอ้ยแน่นแห้ง กรอบเลยดิ พักให้เบิ่งครับ โอ้ดิ ปลอดสารพิษบ่ อืมหวาน ตำก็แซ่บไหม บักถั่วซื้อม่วงก็มีเพื่อน ไปพี่น้องไป ใส่ลูกโดดครับผม
ถูกแก้วไว้แล้ว
ไปไปพี่น้อง
แก้วแก้วบัว
อืม
แก้วบ่แก้ว
แก้วคุยเลยแบบนั้น
ถั่วสดๆครับผม แก่ข้าวพี่น้อง
จังหวะเราต้องมาเลย
มาเด้อครับมาเด้อมาเด้อครับผมก้อยปลาครับ
ต้องมาเลยเรา
อืมสามกัวเกือบสี่
หืม
สามเกินครึ่ง
เนี่ยหลายเมนูครับตามเบิ้ง
เนี่ยตอนนี้ส่วนแก้ว
สองร้อยห้าสิบ
เอาส่วนแก้วก็ไม่ใช่เถาแก้ใช่นะ ส่วนแก้วเพื่อนได้หนึ่ง
มาครับ ปักสอรทอคือเก่าแหละ
เออแก่ข้าวแก่ข้าว
อ่ะเมื่อแก้ว
แล้ว
ไป เออ
โอ้
สำนักที่อุ่นบ่ มันแห้งเลย
เรียบร้อยแล้วพี่น้องสุกแล้ว
ปานบ่อันนี้ดอก
ปลามันสุกง่ายหน่อยเนาะ
เดี๋ยวโทษนะครับ
โอ้ยวิ่งธรรมศาสตร์แห่ง
<laughs>
แน่นอน อุ้ย
ใส่
อันนี้สุกครับผม
ให้มันบาดมือเร็วๆเลย
โอ้หอมขนาดออกไม่ตองขนาดพี่น้อง
โอ้หมกกับโอ้ย
ครับพี่น้องมาเลยครับมามามาครับผม
โอ้หอม
ช่วยกัน
เนื้อโอ้ย
โอ้พี่น้องดูควนหุยๆเลยครับมันฮ้อนเลยครับผมนี่
สุกบ่ได้ยุ่งมาเลย เรียนสุกบ่ต้องถาม
ครับมาเลยครับ
นี่ใบลีฟ้าครับใบลีฟ้า
ผมบ่ใบมัน
บ่ครับบ่ผม เสียบ
สมปาดปาด
อ๋อเอาผัดปาดบ่ผมไม่เคยลองเลย
เสียบเราลองใบลีฟ้าของเสียบแห้ง
ไม่อยู่ก็แซ่บที่ตำ
จำ
อันนี้ขี่ปลาพี่น้องด้วยนี่
มันนี่คุย
เออ
โอ้เสียบหลาย เออ
เอาเมื่อติ๊บเด้อสองคน
บ่ตายง่ายดอกขนาดนี้กินข้าวแซ่บอยู่
นี่ครับ เอียงไอ้ใส่
เจียวขี่ปลา
เกี๊ยวชีปลาพี่น้องใช้ผมจีเอาข้าวเหนียวสวยเบิ่ง
ผมน้อย
โอ้ขอท่าได้มันนี่ สูตรนี้
โอ้นี่ เกี๊ยวชีปลาไอ้เพิ่นเฮ็ด
เราคุยกันปานนั้นนะบัด
คุยกระลาบบ่
เออ
เป็นเป็นเอิญมาอยู่กัน
โอ้พี่น้อง ครับผม
นี่กับบักทั่วบักทั่วเนี่ยบักทั่วน้ำบักทั่วจากสวนสด
รถเสียหลาย
ใส่ลูกโดดด้วย มาครับมาครับ มากินของกันครับพี่น้อง
ตัวนี้จำสูตรนี้สูตรมะเขือเทศมีความเลยนี่
โอ้ยบรรยากาศครับ
มันได้กระจอกเลย
เอ้าพี่น้องมื้อนี้ คือฝนตกนี่แหละครับมื้อนี้ บ่มีแดดครับแต่เอาบ่มีลมเลย
ๆ
ใบไผ่บ่ตีนะพี่น้องเลย เอา
โอ้เสียบหลาย
เอาไปใช่
แน่นอนเลย
กินในพี่น้องเบิ่งเนี่ย แผ่นดินไหวบ่บ้านเฮาลุง
ไหวครับ
ไว้กับยานเนาะครับ
คือบ่ฮู้สึกเลยล่ะ
บ้านเฮาบ่ไหวเนาะ
บ่บ่บ่ทำบ่ไหวบ่ฮู้สึกเลย
มันยังบ่ฮอด
ศรีสะเกษนี่ รายละยี่สิบล้านต่อไป รายละยี่สิบล้าน
ที่ไรไรสิแพงได้บัด
บ่
เพราะว่า ประดินบ่ไหวศรีสะเกษ
เขาจะมาอยู่พี่เบิด ห่วย
รายละยี่สิบล้าน
ขายยังดีได้ขายตัวนี่เฮา
ขายแล้ว
ลุงมันเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์นะครับเฮ็ดเก้าอี้ที่ครับโต๊ะเก้าอี้ครับผม
อันนี้อะไร
ใครอยากได้เหมาเด้อครับนี่
ผมมีเงินแล้ว
แพงแพงต่อไปศรีสะเกษแพง
ต้มปลาบ่ทันสุกครับผม
รู้สึกเลย โอ้แซ่บหลาย
เอาเสกโอ้ยกิน กินข้าวได้ปะนี่หมอรับประกัน
อายุยืน
ข้าวสวยก็มีเลยพี่น้อง คัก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 
แต่ยังว่าขันนี้ก้อยแล้วบ่ได้ต้อยดอก ทอดนั่น
หมกขี้ปลากับเจียวขี้ปลาผมมันร่อมดีขนาดเนาะ
ขันข้าวคั่ว หมดหมูแดงมันบ่หอมเลย แต่ข้าวหมูแดงมันหอม
จำไว้
หอมหมูแดง
เครื่องมันจีหอมอบอยู่ในใบตองหมดเลย
แม่นขันข้าวคั่วมัน
มันก็หอมน้ำหอมใบตองน้ำ
ขันข้าวคั่วมันจืด
แต่ผมเห็นลังเจ้าลังเพิ่นเฮ็ด คือเพิ่นนั่น ท่านนี่ท่านนี่คนลาบเลยอยู่ซีเกตของนี่น่ะ เพราะแต่เพิ่นปั่นกันแขนมันก็เป็นล้วนนะเอามาปรุงอันนี้นะ แต่ว่าเห็นอยู่ซีเกต
อ๋ออันอันแม่แม่อยู่แม่มี
นี่
เขาพักเนื้อแล้ววันนี้เขาก็ไปขัวเนื้อก่อนคือเขาขัวขัวคือขัวเนื้อมันสุกก่อนเขาค่อยมามามาคนเครื่อง
บอกคนเฮ็ดกับข้าวนี่เพิ่นสิสังเกตเบิ่งว่าเอออันนี้เขาจะเฮ็ดแบบใดแบบใดแน่สังเกตเบิ่ง
อัน
เนี่ยเขาเนี่ยเขาเองเป็นว่าถ้าถ้าถ้าไม่ซื้ออันอันก่อยๆสุกกันว่าเขาก็เขาคนเนื้อสุกก่อนเขาค่อยมาลงเครื่อง
กินเนื้อเลย
แม่นมันย่อยง่าย
เนื้อเดี๋ยว
แถวแถวบ่มีก็กินได้
แม่น เนื้อเดี๋ยวบ่ไหวเลย
ต้มปลาครับ
กินก้อยปลาครับ
ต้มปลาใส่บดแดง
ที่บ้านครับ
โอ้ปลา
บ้านลุง
ทอง หน้าหมอเลยบ่
เพราะว่า
ตรง
ต้องเขาสิเอารสชาติของนี่มันเขาสิต้มขมนะ
อ๋อต้มขม อ๋อขมขมล่อมล่อมเนาะ
จำได้
บ่ออกขมแห้งเนาะไอ้เนาะ
แม่นบ่บ่ขมแห้ง
ไม่ไม่บ้านโนนครับบ้านโนน
นะครับปลาเขาสดๆเลยครับตายังใสๆอยู่ครับพี่น้อง
เลยมาอีกครับเลยมาอีก นี่ก็นี่ก็กำลังจะต้มปลาครับกำลังจะเสร็จ
บรรยากาศดีครับ ยินแต่เสียงนกครับธรรมชาติแห้งครับพี่น้อง มาเลยครับมากินข้าวบายน้ำกันข้าวแรงนะครับรวบขาบเดียวเลยครับมื้อนี้ เสียดายบ่ได้ไปถ่ายตอนเพิ่นเอาครับผมมีในกำผม มาบ่ทันเพิ่น เอาให้อายเพิ่นเฮ็ดกันครับ กินสดฮ้อนๆน้ำกันพี่น้องเลย เรียบร้อยครับพี่น้องต้มปลาเฮา
ต้มแบบต้มแบบลาวๆด้วยครับ
อู้ปลาไข่พี่น้อง
ต้มแบบ บ้านๆเลย สูตรนี่บ่เคยใส่ข้างนอกบ่เคยใส่โรดีเลยผมบ่เคยใส่เถีย
ต้มแบบบ้านเฮามันอยู่ทุ่งนาเลยเนาะเห็นบ่
แก้วสุกนี่
เดี๋ยวน้ำซุปมันจะออกขมล้มๆพี่น้อง ก็ขี่มันใส่น้ำ เดือดฟดๆๆเลยครับเตาถ่านเฮา ไปพี่น้อง
ไข่ไข่หมดไข่
เป็นไงน้ำซุป
อืม
ยังไม่ได้กินโอ้ย ตัวพี่ตัวหน่อยอยู่เนาะ
คนถิ่นกับคนถิ่นปวดดอก บ่ได้สิ่ง
โอ้
มาทา
เยี่ยม
ยังเยี่ยมมาตลอดเลย
ผมเอา ไข่ครับพี่น้อง ไข่
เอาแค่จานเดียวเสียตั้ม
เดี๋ยวเอาไข่ ไข่ล่ะ
เขาตักมาบ้านมีคนกินเดิน
ไข่บ่ใหญ่
ไข่บนใหญ่
อยู่ใส่ไข่เอาเนื้อมันนี่แหละพี่น้องเลย
เรากำลังสิไข่
ลมเด้อ
ขมพลังดีครับพี่น้องขมลม
ผมอำลำ
ผมเราเราดีนะ
ข้าเขียวหรอข้าเขียววะจ้าข้าเขียววะ
สตาร์ทเลย
ขัก
ถอดกุญแจออกถอดกุญแจออก
กุญแจออก
ไอ้มึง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 ไข่ไข่ไข่นี่ไข่มันอยู่นี่นี่
ตักมึง
มึงยาไหนบอกโอเคมึงยาไหน
เอาสอนมา
เอาโอ้ยจ้าน้องเสียแล้วน้องก็มากด
แก่แก่มือแก่มือ
แกมือแกมือ
โคราชเอาส่วนแก้ว
เอาส่วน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 ซ่อนก่อนมือกับสั้นโอ้พี่น้อง
ก็ได้แก่หรือเปล่า
บ่ได้แก่มือก็สั่นโอ้ยจะเป็นคัก
ผัก
ปลาคั่วผู้เดียวจบเลยไม่ต้อง
ผู้เฮ็ดบ่ได้กินผู้
ผู้กินบ่ได้เฮ็ด
ผู้กินบ่ได้เฮ็ดผู้เฮ็ดบ่ได้กินผู้กินบ่ได้เฮ็ดนี่เออ
บ่ผมกินอยู่
เฮ็ดบ่ได้กินผู้กินบ่ได้
เอาลุงเอาลุงตัวไอ้เบิ้ง
ผู้เดียวจบเลย
ไปจ่ายท่านนี่
คนนี้ครับเอาเนี่ยจะบาทเอาคำใหญ่ๆจะแบบให้พี่น้องเพิ่นเมืองแนว
โอ้ยบังกล้อง
บ่นะบ่บังเอาให้เพิ่นเพิ่นเมืองแนว
ผักก็ลุง
บ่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 
จัด
ชอบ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 
น้องอย่าเปิด
เดี๋ยวลองเอากันนี่เกี่ยวมันคมๆเผ็ดออกเผ็ดเนาะสีเด้อพี่น้องนี่สิ
คมอวดตัว
นี่มีกระแดงผม
แซ่บบ่
อย่ามายิ้มอย่ามาเต้น
ผักอยู่เด้อพี่น้อง
อิ่มทางเลย
ลุงลุงมาชิมต้มลุง
อิ่มทางยิ้ม
มาเอาต้ม
อยู่แล้วบ่
อยู่หรอ
อยู่แล้ว <laughs> อยู่เก่าบ่อยู่เก่ากินข้าวจักเทียเดียวบ่มื้อนี้
กำลังกิน
กำลังกินรอบเดียวเลย
ผู้เฒ่าธรรมดา
อยู่ไก่
ผู้ผาบ่มากินต้มปลาเนาะผู้ผาเนาะ
ปวดแขว
ไผ โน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 
เอออย่ากัดแก้วอย่ากัดแก้ว
แตกแล้วได้นั่นกัดแตกอีดีเลยน่ะ
โอ้ยลูกกินเหล้าเนี่ย
โอ้บ่ได้กิน
ซ่อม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 ไหม
ไอ้เทพแป๊บซี่ให้กินแน่อุ้ยป้ามีแต่ตัวใหญ่
ตัวงามป้าตักบ่จานมาและเสียตั้มจะใส่ถ้วยหน่อย
เด้จ้า
วันนี้เราจะกินข้าวแค่นี้ก็ก็อิ่มแล้วนี่
เมนูไก่ครับเสียเอกกับที่ย่างครับผมเอาไปตามเบิ่งกันพี่น้องเพิ่นได้มิ่มครับผม มองเอาปลาแล้วครับ
ต้องทำใจมันมีแม่บ้าน
ตั้งน้ำโอ้น้ำมันออกมา
เดือนหยังนี่อันนี้เดือนสี่
เดินหา
เดือนหาเนาะมี
เดือนห้า
เดือนห้า
เดือนห้าเนาะเดือนนี้เนาะ
น้ำผึ้งเดือนห้าอร่อยมากเลย
โอ้ปิดตาเบิดพี่ดอกหัวหน้ามัน
อุ้ยเฮียคือเด็กจ้าหน่อยแถว
ไอ้
แกใช่เป็นคนจัดการครับ
กินผักเนาะจอ
ตาคนดีดี
ซื้อเบิ่งแน่ซื้อเบิ่งแน่ซื้อเพื่อพี่น้องเบิ่งแน่
แม่คือบ่มากิน
ไปเมืองป้าจะได้เดี๋ยวไปย่างไปเด็ดนิ่มมากเลย
เออบ่เห็นน้องเนาะนั่งอยู่ผู้เดียวบ่
มาเด้อครับตบด้วยของหวานให้เก่าพี่น้องเอ้ยกินของข้าวเลย
เอาข้าวเหนียวจ้ำข้าวเหนียวจ้ำ
แซ่บแห้ง
หวานเจี๊ยบ
จำได้อยู่บ่ลุง
ไว้ข้าวเหนียวจ้ำหวานมันเท่านั้นตัว
ใส่จำไหม
ข้าวเหนียวจ้ำหัวน้ำหวานมัน
อันนี้ว่าแจ่วเนาะ
มาแม่
อันนี้แจ่วชีปลาเนี่ย
ป้านี่พ่อก้อย
กินที่ไหนจ้ำเบิ้งบ่เชื่อผม
เอาลุงบอกกันเนี้ยจำเบิ่งครับผม
กินแล้วก็แล้ว
สูตรโบราณเพิ่นว่า
สูตรโบราณสูตรโบราณ
อุ้ยหัวหน้ำเหนียวตุ้ยๆน้ำผึ้งเลี้ยนหาพี่น้อง
แซ่บคักหวานจุย
คักๆมาเด้อมาเด้อของหวานตบท้ายพี่น้องครับผม
ใส่ตะเกียซื้อ
คุณมักยังหลายบาทใส่เกลือสิ
ใส่เกลือซื้อ
โอ้แต่ตำใส่หมวกมันก็แซ่บเลยไอ้คือครับแต่วันนี้ย่างกินไม่ซื้อครับพี่น้องพอคั่วเมื่อยเลย
วันหลังวันหลัง
คนขยันอยู่ที่ไหนก็ลำบากครับ
เอ้ยแม่ว่า
แมนแมนอยู่
แม่
เออแมนขยันกันลำบาก
คน ขี้เกียจอยู่ที่ไหนก็สบาย
คนเฮ็ดบ่บ่ได้เฮ็ดเฮ็ดไปก็บ่ได้บ่เมื่อย
แม่เราพอใจ
เอาแม่จะหน่อย
ย่างไก่แห้งๆกินแซ่บๆครับผม หลายเมนูครับนี่บรรยากาศเป็นนี่ก็เป็นครึมๆครับไม่มีลมครับพี่น้อง
เย็นจ้ะ
บรรยากาศค่อยแรงครับผมบ้านสวนครับบ้านลุงทอดปลาหน่อยครับนี่จับกำมากครับไม่จะแสบครับ อาหารบ้านบ้านเฮาครับผมบริซื้อเขาจะยางครับนี่หาเอาไก่กับบริซื้อครับแม่เพิ่นเอามาให้
มันเลน
ฮะ
ไก่ไผ่บุเรนมาก
บรรยากาศประมาณนี้พี่น้องเอามาฝากครับผมเป็นไดนอข่าวตึกถล่มแผ่นดินไหวทั้งกรุงเทพหน่อยใช่เนาะขอให้ปลอดภัยทุกคนนะครับเด้อเป็นกำลังใจให้ทั้งพี่ครับบ้านเฮามันก็ซับนี่แหละครับนี่ครับอยู่ซับนี่แหละครับผมแม่แม่ไปซับนี่แหละครับผมอยู่ก็ตรงข้างหน้านี่ครับบ้านสวนครับผมเอาเดี๋ยวตามบึงกินย่างไก่กันครับพี่น้องมากินกันครับผมครับพี่น้องไก่เฮาย่างนะครับโอ้หอมถือไฟหอมขนาดพี่น้องเลย
ลำไยเนี่ย
เอาไอ้เพิ่นย่างไอ้เพิ่นย่างกันครับผมนี่ย่างกินเหรียญเนาะมื้อนี้เนาะไอ้ไส้
ถ้าเป็นนักร้องทั่วไปดับเลยนะอันนี้ลำไยมัน
อุ้ยหนังเบิ่งหนังพี่น้อง
ใช่ไหมครับ
ไปเร็วแห้ง
ไอ้แมนคนก็บ่มีรถจะคันเด้บ้านแถวนี้นี่บ้านนี่ก็บ่มีรถมีเนี่ยล่ะเสี่ยวจะจะซี่ผู้หนึง
ได้เบิ่งกัน
เสี่ยว
บ้านนี้คนแรกมีรถมีเถาพญแต้มเถาเถาแต้มมีรถมีรถ
สมัยก่อน
อีอีอีรถรถรถอีซูซูเป็นเครื่องเบนซินสมัยแต่ก่อนนะนะ
สมัยก่อนเรียนประถมส้มตำส้มตำครกละสลึง
สลึง
ผมท่านบาทหนึ่งหาสิบตั้งไง
ได้เงินไปกับ
ผม
บาทนึง
ผมลุกไปเก็บพ่อผมลุกไปเก็บพุทราพุทราแล้วผมก็ไปขาย ผมก็เวลาขายผมก็จะเอาแก้วใหญ่หน่อยกว่านี้แก้วพลาสติกผมก็กรอกขายแล้วก็ใหญ่
ก๋วยเตี๋ยวนี่ก็
สมัยก่อนนี่จริง
เออ
ไปเก็บพุทราแล้วไปเก็บไอ้
ก๋วยเตี๋ยวเฮือนยายเราไทยเด้อก๋วยเตี๋ยวถั่วละบาท
อะไรนะที่วัวที่วัวมันเคี้ยวนะพ่อ
บักสุสามบ่
บักษา
วัวมันมันเคี้ยวแล้วมันพ่นลงนะแล้วเราเอามาตอกกินนะเรียกอะไรนะ
บักบกบักบก
บกบก
บักบก
แต่ก่อนลุกไปเอาตามวัวชาวบ้านนั่นแหละ
เจ้าครับผมบ่ค่อยเป็นนิ่มมันเลย
นี่ครับ ผ่านไปครึ่งชั่วโมงพี่น้องโอ้เหลียงแห้งพี่น้องเลยไก่บ้านเฮาเตาเฮามาทานครับผม
ไปบ่มากมื้อนี้เสียใจ
นี่ที่ตำแจวตำแจวกัน
เจ้าค่ะ
จะแสบครับจะได้ให้พี่น้องได้กล่องได้รับรสได้ด้วยหน่อยกินหอมพี่น้องบรรยากาศตอนนี้ก็หกโมงแรงครับผม
บ่บ่ตกถ้าตกไม่ไม่ได้ไม่ไม่ถึงกูนี่ แต่กำลังตลาดแม่แบบลิ้น
เนาะไก่เขาเริ่มสุกอันนี้เครื่องในมันครับพี่น้องมักเกลือเกา สุกระบายจน
สุกแล้วครับ
โอ้ยย่างไก่ยังงามเลยผุดโอ้พี่น้องมึงครับ สีเหลืองงามขนาดครับ ไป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 จวดตรงกันครับพี่น้อง
แต่บไดิกินแสดงว่า
จีกเลยหมดไอ้สิ
จีเลยครับกินแบบคนปลาครับ
เป็นคนป่า
บ่ เป็น
โอ้ขักขักพี่น้อง เหลืองงามขนาดมันไก่เฮา มาพี่น้อง
เห็ดคือตลาดเขาเนี่ยนี่เห็ดเป็นบ่นี่
ตับพันใส่ใส่พันตับบ่
ไก่ยังเกาะเฮ้ยนั่นเกาะ
ไก่ยังใส่ขึ้นหน่อยสิ
เราเอาถิ่ม
เขาถิ่ม
เรากี่การเห็ดเราเลยเอาถิ่ม ที่ที่แหลมกับลายอยู่หรอกแต่ว่าเราเอาถิ่ม
ใส่หีบพี่น้องเลย ย่างไก่
เมาแล้ว
บรรยากาศค่อยแรงครับผม
บรรยากาศดีเลยมื้อนี้
พี่น้องเลย
แล้วบ่ได้มามื้อนี้เสียใจ
เอาหนมแข็งไปรักบ่
แฟนครับอันนั้นแค่เป็นรักครับ
โอ้ฐานเขาเสียดายกาแห้ง เรียบร้อย
ย่างไก่ให้ร้าน
ย่างไก่ร้านหน่อย มามาพี่น้องมาผมพามาซิม
เมื่อไรก็ได้เดี๋ยวพอตั้งเอาไปให้ก็ได้ ที่ไหน
โอ้หอนพี่น้องเอ้ยโอ้หอนหอนหอน ขี่ก่อนละ
มาลุงมาพี่ลุง
โอ้ เริ่มครับนี่ไก่เฮา จิ้มจิ้มเปรี้ยวน้ำจิ้มส้มจิ้มมะเขือจิ้มเกลือเฮานี่ โอ้ย เด็ดครับเอาไปใส่
สิกินคือคนป่า
เดี๋ยวผมไปอาบน้ำก่อนนะคะ
เออ
ไปไหมเฮีย
อุ้ย
เฮียก่อนเฮียก่อนเฮียก่อนเฮียบ่เคยเห็นคอนเทนต์นี่เลย
เอา
มาเฮียมาเฮียมาลูกมา
ทำคอนเทนต์หน่อย เดี๋ยวค่อยมานั่งกินตัวนี้กัน
น้ำแม่ พี่เอาแม่ลูกขาหนึ่ง
เอาไปลูกเอาไปเลย เอาเฮียกินกิน กินนี่ล่ะ
หัวใส่นี่ให้หน่อย
ตึกสาทรประกาศขายสี่พันล้านเลย
อ๋อเอาขาตัวจิ๋วมาแล้ว
บุเลยแต่เฮีย
มันมาประกาศอะไรตอนนี้
เออเนี่ยเอาใส่ถุง เอาขาที่จี
แต่ก่อนคือว่าประกาศ
สี่พันล้านเลย
ราดน้ำจิ้มเลย โอ้เสียไปให้ลูก
พอมีเหตุก็ประกาศขายกันเนาะ
เอาใจนี่นี่ถุงนี่
อ่ะอร่อยครับ
เอามาลุงลุงลุงมามามา
ครับ
เอาอีกได้ดิมาดิ
นี่ถุงนี่นี่
อืมนี่ครับ
คือจะหอมเลย หอมๆเลยนะอ่ะแม่ให้กินบักนายมากรุบๆไป
เอาชิมหวาน
อ่ะนาทีนาทีเป็นไงบอกลุงหน่อย
อร่อยไหมครับ
อร่อยไหมลูก อร่อยไหมอืมอร่อย
โอ้ย
มานี่
เดี๋ยว
แซ่บ
เจียวก็แซ่บก็เจียวเนาะ
มาครับพี่น้องมา เห็ดบ้านๆกินง่ายๆห่อ
มันต้องนั่งย้อนขาเด้มันจะค่อยสิกินได้หลาย
แม่บ่ลุง
เออมันต้องนั่งย้อนขาต้องกินได้หลายคันก็นั่งนั่งพับเพียวกินบ่อยหลายมันเหนียนท้องกัน
ขันยังไม่ได้ครับ
ข้าวเหนียวก็มี
ได้ดีเลยครับ
โอ้ยมากินข้าวบัดนี้
เดี๋ยวกินเขาแล้วมาที่นี่ค่ำแล้ว
แต่
แรง
แต่บอกเฮียเอาของมาเนาะเฮียยังกินของเนาะ
นี่ไง
สวยแล้ว
เด้อกินข้าวแรงนำกันครับ
สวย
เยอะแล้วข้าว
มามามา
กินข้าวจน กินเราจนได้กินข้าวเที่ยงข้าวแรง
พร้อมกัน
ของแท้เด่นทีมงาน
แซ่บนะ
อร่อย
ไป
อร่อยมาก
นี่ทำแบบนี้อร่อย
แห้ง
ต้องไปต้มเลยยังไงข้าวต้มกับข้าวต้มกระเด็นสดในน้ำเนาะเฮียเนาะ
ต้มข้นก็ต้องหลายมันแซ่บ
แม่น
ต้มมันก็
บ่คันมีอย่างเดียวต้มต้มได้อยู่ คันมีอย่างเดียว
ใช่
มาเลยครับกินข้าวแรงนำกันพี่น้อง
มามามา เด้อ อร่อยพอ อร่อย
ได้เหล้าก็กินเป๊ะๆได้
ถั่วหมกถั่วก็สดทุกอย่างครับ ถั่วก็ปลูกเองนี่ ลองเลย
ก็สิไปพาไปบ้านกันสิ
อืม บ่เอาเนาะ
หาหรือบ่หา มาพี่น้องมา
หายากแท้ใด
ไก่บอกก็หายาก
อยู่ที่เฮือนมันสิพอบ่น่ะ
เออจักแล้วเนาะก็อยู่ถึงกันเนี่ยเนาะสิไปใส่อะไร
บ่
สิให้ไปหาบ่ได้ล่ะเสียตั้ม
บ่มีเพื่อนแล้วก็ลงทง
เออบ่มีก็ลงทง
มันมีเด้ผู้สาวทง
บ่ลงทงคันบ่ลงทงกับเขาโรงงาน เฮ็ดโต๊ะเฮ็ดเก้าอี้อยู่หั่นสิไปหาใส่แล้ว
โรงงานกับปันวานโรงงานอยู่ไกลเด้โรงงานกับติดเงินอยู่
อันนี้โรงงานนะพี่น้องโรงงานเฮ็ดโต๊ะเก้าอี้เพิ่นครับเฟอร์นิเจอร์ครับผม
โรงงานก็อยู่แต่กับบ้าน
เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้นะครับขอบคุณหลายๆครับผู้ใดรับชมมาถึงจนช่วงสุดท้ายครับผมคลิปนี้ผมกับทีมงานก็ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกันคลิปหน้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมเป็นกำลังใจทีมงานนะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม ไป
เอาข้าวเหนียวไหมข้าวเหนียว ข้าวเหนียวไหม